ฮัลโหลครับสวัสดีครับป๋าเสืออุดรครับ มีผู้บ่าวครับมีผู้บ่าวกินแมว ผู้บ่าวกินแมวบ่าวเนต บ่าว กีตาร์ ชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้ว วันนี้ครับผู้บ่าวไม่มีเงินแต่อยากไปอุดร มีอยู่ครับ มีอยู่ครับนะครับวันนี้ป๋าเสือจะ ขึ้นรถไฟในรอบ40ปี นะครับรถไฟมาแล้ว ป๋าเสืออุดร 0612400686นะครับ มีพวกนี้เอ้ยไอ้เจี๊ยบ มีไอ้เจี๊ยบนะครับไอ้ออกัสไอ้ออมแอมไอ้ปันปันสาวแหล่บ้านนา <laughs> มาแล้วครับรถไฟครับเรา จะขึ้นรถไฟครั้งแรกในรอบ40ปีป๋าเสืออุดรนะครับ เอาครูก็ท่องก่อน นี่ครับสาวปันปันสาวแหล่บ้านนา <laughs> นะครับรถมาแล้วรถมาแล้ว มาแล้วครับ ครั้งแรกในรอบ40ปี ปี 2525 นะครับ คือครั้งสุดท้ายที่ได้ขี่รถไฟ นะครับวันนี้จะขี่รถไฟ8บาท5คน40บาทนะครับ รถไฟบ้านเรามีสถานีรถไฟนะครับ เอาแอมอย่าลืมไอ ออกัสอย่าลืมล่มนะ ครับ นะครับมาแล้วรถไฟนะครับรถไฟบ้านป๋าเสือ กุมภาวาปี นะครับรถสวยมาก รถสวยมากนะครับ มีสมาชิกไงมีไอ้เนต ไอ้กีตาร์กับทีมงานนะครับ แล้วก็ ทีมสาวแหล่บ้านนานะครับ มาขึ้นเลยขึ้นเลยไหนบัตรตั๋วสาม ไม่รู้ ถามตู้สามทางไหนครับ
ขึ้นไปเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยได้หมด
ตู้สามหมายถึงอะไร
ไม่รู้ ไปเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไปเลยตรงไหนว่าง
ขึ้นเลยคนนั่งไป เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้เลยขึ้น
ทั้งหมดทั้งสามไปตรงไหนว่าง
โอเค
ไม่มี
ข้ามตู้ไหมเปิดได้ไหมล่ะ เปิดไปเลย
ต่อเปิดข้างเข้าไปเปิดผลักประตูไปผลักประตูไป
เปิดประตูเข้าเลย เปิดประตูไปเลย เปิดไปดูเปิดประตูเลยงัดประตู
ถอยครับ
ไป
เปิดเดินเข้าไป
ฮะ เต็มหมดเหรอ ฮะ ลองเหรอลองไปเลย เข้าไปเรื่อยๆ แล้วโอ้โห สุดแล้วสุดแล้ว แน่นหมดแน่นหมดแน่น
เขามองนั่งว่ามีวะครับ
นะ
มองนั่งว่ามีวะครับ
ไม่มีเต็มหมด
รอได้คนเดียว โอ้ของประเทศไทยเข้า